Naya Residence Wellness Residence บ้านในนิยามใหม่สำหรับวัยอิสระแห่งแรกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ออกแบบเพื่อให้ทุกท่านใช้ชีวิตแบบ longevity ได้ยาวนานที่สุด ด้วยการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย อุ่นใจด้วยบริการสุขภาพ และเพลิดเพลินกับกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มในสังคมคุณภาพที่มีความปลอดภัย ให้คุณสัมผัสความหมายของเช้าวันใหม่ได้ดียิ่งกว่าเดิม พร้อมการดูแลอย่างอบอุ่นใกล้ชิด ด้วยทีมงานมืออาชีพจาก LivWell ห้องพักทันสมัย ปลอดภัย และสะดวกสบาย เราออกแบบให้ห้องพักมีขนาดใหญ่ พิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุที่ปลอดภัย และติดตั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้งานง่าย เพื่อให้ผู้พักอาศัยรู้สึกอุ่นใจ และได้รับความสะดวกสบายสูงสุดตลอดช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ LivWell ดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของคุณ ด้วยแนวคิด Care Club Fit ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสุขภาพดีขึ้นในทุกวัน พยาบาลวิชาชีพประจำ 24 ชั่วโมง ดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิด พร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินทันท่วงที เพื่อความอุ่นใจของคุณในทุกวินาที เสริมด้วยนวัตกรรมความปลอดภัยที่กลมกลืนกับดีไซน์ ทุกท่านได้รับการดูแลเฉพาะบุคคล เพื่อให้ชีวิตเต็มไปด้วยคุณภาพและมั่นใจในทุกๆวัน นอกจากการดูแลจากพยาบาล เรายังมีนักกายภาพบำบัดให้บริการเสริม ช่วยออกแบบการออกกำลังกายและกายภาพบำบัดเฉพาะบุคคล เพื่อเสริมความแข็งแรงและป้องกันการบาดเจ็บ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกาย ช่วยให้ผู้พักอาศัยแข็งแรงและมีชีวิตชีวา กิจกรรมนันทนาการ เติมรอยยิ้มและสร้างความสัมพันธ์กับคนในชุมชน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเพื่อสุขภาพและความสนุก พื้นที่พักผ่อนกลางธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายและใจได้ฟื้นฟู พื้นที่สังคมคุณภาพ ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านที่สอง ลูกๆอุ่นใจ เพราะเห็นพ่อแม่แข็งแรงและมีความสุข บริการกายภาพบำบัดช่วยเสริมความแข็งแรง ลดความเสี่ยงจากการล้ม และช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกาย ทุกสิ่งที่จำเป็นอยู่ใกล้มือ เติมเต็มการใช้ชีวิตอย่างอิสระ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา เติมเต็มช่วงเวลาที่สงบและผ่อนคลาย Naya Residence ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือความอุ่นใจและคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดของทุกคนในครอบครัว